เนาะโอ้เบอร์เจ๊ตังให้เพิ่นพร้อมเด้อ
จังว่าให้เพิ่นได้มีอันเบอร์โทรมันสิได้โทรได้
เนาะ
โทรศัพท์แบตไอ้เพิ่นมันเก่าแล้วเนาะคือว่าแบตมันก็เสื่อม
สวัสดีเอ้ยแก้วอีกครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
สวัสดีค่
เอ้ย
สวัส
ะ
แกหวัดดีครับเป็นจั่งใดไปโรงบาล
ดีค่ะ
ไปโรงบาลก็เจาะเลือดแล้ว
เอามาทางเดียวกัน
เจาะเลือด
เจาะอีก
คุณห้ามเอามาทางเดียวกันกล้องมันจังบ่ได้หันหน้าหัน
อ๋อครับ
ไปไปเพิ่น
หลัง
เจาะเลือดทั้งสองแขน
มาพี่ มาทาง
เจาะเกลือแร่เจาะ
ทางนี้ก็ได้มันเทิงล่มอยู่
อิหยังแหน่เพิ่นว่าอั่นเกลือแร่มันคือลดลง
อ่ะ เอาทั้งพีก็ได้ดอก แนมเห็นอยู่เอาส่ำนี้แหละ
ค่ะ เป็นจังไดก็เอ้ย
หมอเจาะเกลือแร่ เกลือแร่คือลดลง
ค่ะ
ก็แลตาม
เกลือแร่ต่ำอีกแล้วยากแต่นำเกลือแร่
อืม จ้ะอืม
ก็จั่งว่าเจาะอีกเจาะอีกไปเฮ็ดอิหยังมาเฮ็ดอิหยังก็แข็งแรงขึ้นอยู่เด้อค่ะ คุณหมอเกลือแร่มันหักต่ำก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
เอาให้มาแค่แค่นี้ วันศุกร์ก็สิไปเจาะเลือดหาอันนี้อีก
อ่ะ
ขาก็ดีดีแล่นได้ล่ะ
อืม โอ้คือ
แน่
เล่นไป
เก่งแท้ได้เล่นแล้วบานนี่
โอ้แข็งแรงแล้ว บ่ติดเตียงแล้วบาดนี้แล่นแล้ว
บ่ติดแล้วแล่นแล้ว
ค่ะ
สิอยู่พู้นน่ะลานเจ้พู้นน่ะ
อ่ะ
ย่างไปเล่นน้ำเจแดงบ่แม่นเจแดงมาเล่นน้ำเด้อบานนี่
ครับ
เออแม่น
เนาะค่ะ เป็นจังไดเป็นหาหมอไข้ขึ้นแล้ว โอ้สิได้บอกเลข FC ถือได้บานนี่พี่น้อง
ฝันเห็นแต่เก่าเก่าแหม จักสิเก่าตัวใดเด้อ
ฝันว่าจะไดเนาะค่ะ
ตัวเก่า
แม่น ฝันเห็นแต่เก่าเก่ากับฝันเห็นคนตายแหม
ๆศูนย์สิยังบ่
ฝันเห็นเก่าๆ
ฝันเห็นแต่คนเก่าเก่าจั่งซี้แหมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คนเก่าเก่า
อืม
ของเก่าของอิหยังจั่งซี้แหม คนเก่าเก่าแล้วก็คนตาย
ค่ะ
จั่งซี้
ฝันแตะดนเมื่อใดคะนี่
ฝันดู๋อยู่ในเที่ยวนี้ฝันดู๋อยู่
จ้า
ฝันซ้ำๆกันจั่งซี้บ่ครับ
แม่นค่ะ ฝันซ้ำ
อืม
อันมาบอกเป็นตัวบ่มีบ่
ซ้ำกัน บอกเป็นตัวบ่มีแต่ว่ามักในใจผัดมักหนึ่งหนึ่งเดะบัดนี้
ครับ
ในใจนี่มักหนึ่งหนึ่งแต่ว่ายอดผ้าป่าก็ห้าห้างามงามเนาะ
ค่ะ
เบิลเนาะ
เพิ่นก็ยังได้ยินประปา
เลขเบิ้ลบ่จ้า
กับประกาศ
ยอดผ้าป่าห้าห้าบ่เจ๊อืมบอล
แม่น
เอ้ยแก้ว
อ่า ไม่มีสัญญาณนะครับ
ลงท้ายด้วยห้าห้า
ค่ะ
แต่ว่าหากมักหนึ่งหนึ่งแต่ก็บอกน้าเขียวอะล่ะ
สัญญาณดูดกันนะ
ค่ะ บอกว่าจังใดเอ่ย
บอกบอก อั่น คนกรุงเทพแล้ว
ค่ะ
ซื้อหนึ่งหนึ่งแหน่เด้อ บอกเพิ่นว่า
สิเอาตัวเดียวบ่หนึ่ง
ซื้อหนึ่งหนึ่งแน่เด้อ
อื้อ กับแก้มันร้อง
ห้องจัก
อืมกับแก่เหาะ
ร้องสิบเอ็ดเทื่อ
เดี๋ยว
อื้อ
สิมาแล้วมั้งที่ทาง
ก็จั่งว่าตั่ว อื้อ แม่นอยู่บ่
นับคักอยู่บ่ล่ะครับ
นับคักอยู่ค่ะเที่ยวนี้แม่น
นับดีอยู่แม่นบ่จ้า
แม่น ฮอดเก้าแล้วก็มาแอ้ บัดนี้ก็มากับแก้
ใช่ครับสัญญาณมาแล้วครับ
ก็มาแอ้ แล้วก็มากับแก้ สิบเอ็ดเทื่อ
นอนนับเลย
แม่นค่ะ
นอนนับเลขเลย
ให้ได้ถ้าได้ยินเลยคันกับแก้ร้องนี่สิได้ยินเดะค่ะ คันร้องสี่ห้าเทื่อนี่
แสดงว่าจอบมาหลายงวดแล้วในยามใดสิห้องแม่นบ่จ้ะ จ้าฟังแต่ก่อนมันบ่ห้องเนาะตอนนั้นมันห้องมันออกได้อล่ะเนาะ
นับได้
มาฮ้องใกล้ๆนี่เดะค่ะ
เจ๊แดงเนาะ
คันมาฮ้องมาฮ้องใกล้ๆอันนี้ฮ้องฮ้องอยู่ทางนี้เดะบัดนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
เที่ยวนั้นมาฮ้องอยู่เรือนนี่ฮ้องฮ้องอยู่นี่
จ้ะ
แม่น
ก็สิเอาถึงหนึ่งหนึ่งนี่แล้วว่า
อันบัดนี้มาฮ้องอยู่พู้นฮ้องอยู่ทางนี้บักดัง
ตัวเดียวนะมันจังเด่นง่าย
อืมขอขอขอ
หนึ่ง
เป็นไรหมา อีกระแตแต่แวดอันนี้
อือ
ค่ะ
ก็จั่งว่านั่นล่ะสิแม่นสิถูกอยู่บ่
โอ้แสดงว่าทั้งความฝันทั้งเลขกับแก่มาห้องบอกตัวนี้ มันสิได้ทั้ง
เจ้นี่มักตัวใด
จ้ะ
ห้าห้าเก้า
โอ้
ห้าห้าเก้า
เออห้าห้าเก้าก็งามอยู่ห้าเก้าก็งาม
จ้ะ อ๋อแสดงว่า
มักไผมักมันเนาะ
เอาหนึ่งหนึ่งแล้วห้องยายแก้วมันจะได้เบิ่งง่าย
มักมักน้ำเพิ่นพร้อมบ่
มันจังบ่หลายโต
มักอยู่ค่ะมักอยู่แม่น
ค่ะ กะสำหรับตัวเลขของเอ้ยแก้วนี่เพราะว่าเอ้ยแก้วนี่เคยได้จากเลขกับแก่แม่นบ่จ้ะ
ค่ะแม่น
เนาะก่อนหน้านี้เนาะได้จากเลข
แม่น ค่ะ
ได้จากเลขหยังในเกาะกับแก่กับอีหยังก่อนแต่ก่อนค่ะ
กับแก้กับเลขฝัน
ค่ะ
กับตอนนั้นแหม
ค่ะก็กับแก้นั่นล่ะตัวน่ะ
ฝันฝันบอกเป็นโตเลยมันบ่ครับตอนนั้นมันบอกเป็นโตบ่
แม่นค่ะแม่นก็ฝันฝันบอกเป็นตัวเที่ยว
อืม แสดงว่างวดนี้เราต้องไปตีเอาฝันเห็นคนแก่ฝันเห็นของเก่านี่บ่ครับ
เอาบัดนี้ตีเลขกะดูฝันเห็นกับแก่กับฝันเห็นอันผู้เฒ่า
แม่นค่ะ
กับแก่นี่มาห้องสดสดๆบ่ได้ฝัน
บัดนี้
บ่ได้ฝันเห็นอันนี้นับ
เห็นนะ
แม่น
เอาเลย
มาห้องสิบเอ็ดเด้ยแล้วก็ฝันเห็น
สิบเอ็ด
อ๋อ
คนเก่า
สิบเอ็ดครั้ง
ฝันเห็นคนเก่าแล้วก็อั่น
ๆศูนย์เก่าบ่ยายแก้ว เนาะ
มาอีกบ่
แม่น
ผู้เฒ่าก็ว่า
ฝันเห็นผู้เฒ่าเดะแต่หากตายแล้วเดะ
ครับ
มาเป็นแม่หญิงเดะบัดนี้
เอาศูนย์ศูนย์เก่าอะไรวะก็ตีไว้แล้วแต่
อาเจแดงมาตีศูนย์เก่าเก่าศูนย์โตเก่ามาอีกบ่ฮึ
เลขเก้าว่าเจ๊แดง
ของเก่าเก่า
นะ
ไว้เจ๊ตังอันสลากกินแบ่ง <laughs> เก้าศูนย์เอาไปแล้ว
คืออยู่เด้อค่ะว่า
จักไปลงหยิบ ไปลงหยิบ เอาว่าจะเอาตัวอื่นหันไปหยิบเก้าศูนย์แหม่
มันเพิ่นให้โชคก็บ่เจตังโอ้สัญญาณไม่ดีนะครับอ่ะ
ซื้อไว้สามใบละลอตเตอรี่
สัญญาณไม่ดีบ่
ใคร
โอ
ใครที่ดูไลฟ์สดภาพไม่ชัดก็ไปดูในช่อง
้
YouTube นะครับบุญธรรมนำโชคนะครับ
เก้าเก้าก็เอาตัวนั่นน่ะไว้ศูนย์เก้าเก้าศูนย์แค่นั้นน่ะกับหนึ่งหนึ่งของยายแก้วน่ะ
เก้าศูนย์ ศูนย์เก้าของเจ้ก็งามอยู่
แม่นอยู่บ่เอื้อยแก้ว ตีแบบนี้แม่นบ่
ค่ะ ค่ะ ตีแบบ
คนเก่าเก่า
ตีเป็นตัวใดก็
นี้
เก่าเก่าๆคนตายไปแล้วเก่าเก่า
ตัวใดก็เอ้ยแก้ว
หนึ่งหนึ่งค่ะหวยกับแก
ของหลวงพี่ว่าน่ะมา
้
ครับ
หวยหลวงพี่
หนึ่งหนึ่งบ่
ค่ะหนึ่งหนึ่ง
ยังอีก
ก็สิบ่เก้าศูนย์ศูนย์เก้านั่นบ่ค่ะฝันเห็นคนตายฝันเห็นแต่เก่าเก่าแหมคนตาย
อื ม
นี่ล่ะเอาดักไว้ตัวนี้
แม่หญิงแหม
เอาซ้ำนี่บ่ค่ะ
ค่ะแม่นหลายหลาย
อืม
มันจังบ่หลายตู่เอาเลย
แหม จั่งใดจั่งฝันไปจั่งซั้นยังว่า
เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
นอนขึ้นดึกดึกก็
เอาแคนแคนนี่ตัวเนี้ย
คือฝันจั่งซี้เที่ยวนี้คือฝันดู๋แท้ขนาดว่าสิบ่ฝันแล้วเรานอนเราก็พุทโธแล้วก็พุทโธก็ยังฝันอยู่แหม
อ่ะ
ฝันเห็นคนตายอะ ผู้เฒ่าตายแล้วจั่งซี้แหม
อ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวมื้อใดก็อั่นซื้อของใส่บาตรตัวใส่บาตร
แม่น
คิด
กระแดงมาเจ
เดี๋ยว
สรุปมีเท่านี้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ฝันเห็นผู้เฒ่าเก่าๆนะครับ
เที่ยวว่างหั้นก็ฝันที่มันออกหกสามอะ
ครับ
ฝันว่าจุดธูปได้
ค่ะ
มันออกอีหลีเนาะ
ก็เฮาบ่มาจั่งซั้นเนาะครับ
แม่น
ก็เสียดายเนาะครับเนาะผมผมเที่ยวมาเลยตั้งแต่กับมาบ่เจอจังซี่แหม
แม่น อืม แสดงว่าไปหาหมอ
สรุปตัวเลขนี่หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์แล้วก็ศูนย์เก้าเนาะค่ะเอ้ยแก้ว
ค่ะ
โอ้แขนแขนตัวนี้พี่น้องก็บ่ได้หลายตัวนะคะ เป็นเลขกับแก่กับเลขฝันเท่านั้น
อืม
กับแก่สิบเอ็ดเทือผู้เฒ่านี่เป็นเก้า
ข้อยเติมให้ร้อยหนึ่งโทรศัพท์
กับคนที่เสีย
อืมขอบพระคุณค่
อืมเจ้าเบิ่งบิลอยู่ในหั้น
ชีวิตไปแล้ว
ะ
น่ะเขียนไว้
โอ้สาธุน้ำอันเจแดงเด้อ
ขอบพระคุณหลายๆเจ้
ครับ
ค่ะ เพิ่นทำบุญมานำ
เออเพิ่นสิได้ อั่น
ค่ะ
ขอให้ได้โชคเด้อไอ้แก้ว
โทรศัพท์
ค่
งวดนี่เพื่
แก้เหงา
ะเช่นกันค่ะ
อ FC เพิ่นคิดฮอดนะครับเพราะว่าไอ้แก้วเพิ่
ผู้ใดก็บ่อยากเป็นดอก
ค่ะ
นก็ทำงานบ่ได้นะครับ เพิ่นป่วยเพิ่นติดเตียงอยู่นะครับซอยเหลือตัวเองบ่ได้นะครับ ผู้ใดโชคดี ผู้ใดใจบุญถือบ่โชคดี แต่มี
ให้มีโชคมีลาภนำได้ก็ได้
จิตใจนะครับที่ดีก็มาซอยไอ้แก้วนะครับ
ทำบุญเนาะค่ะเนาะ
ทำบุญเพื่อหนุนดวงเนาะครับเนาะ
ร่ำๆรวยๆทุกคนทุกท่านค่ะ
ครับ
ปีใหม่แล้วส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เอ้
ครับ
รวยๆทุกท่าน
แต่ว่าเอ้ยแก้วเราสดชื่นเด้หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเลย
โอ้หน้าตาหน้าตาแจ่มใสขึ้นอยู่
แจ่มใสก็ดีขึ้นทีละนิดทีละนิดอยู่ค่ะ
ครับ อ่ะขอให้ไอ้แกก็มีสุ
ไป
ขภาพแข็งแรงขึ้นเนาะครับเนาะเดี๋ยวจะเอาตัวเลขให้เบิ่งนะครับได้เพราะว่า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้สัญญาณไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยว
บ่มีสัญญาณ
อ่ะ
แม่นค่ะ มันมีสัญญาณ
ไปไปหาสัญญาณ
ครับ
ตัวเลขเด้อพี่น้อง
ขอบคุณไอ้แก้วเด้อไอ้แก้ว
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะสัญญาณไม่ค่อยดีนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของพี่แก้วนะครับ หรือว่าอีแก้วผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ได้มาแล้วนะครับ
เจ๊ตังเพิ่นซื้อไข่ให้
รวยแล้วรวยอีก
เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นเลขหนึ่งหนึ่งจะเป็นตุ๊กแกมาห้องบอกด้วยครับเดี๋ยวตุ๊กแกมาห้องบอกสิบเอ็ดครั้งนะครับไอ้แก้วเพิ่นนับได้สิบเอ็ดเทือนะครับสำหรับตัวเลขหนึ่งหนึ่งนะครับสำหรับตัวเลขเก้าศูนย์ศูนย์เก้าจะเป็นตัวเลขความฝันด้วยครับเด้อเพิ่นหันฝันเห็นผู้เฒ่ากับฝันเห็นของเก่านะครับ ของเก่าๆนะครับ เพิ่นก็ตีเป็นเก้าศูนย์ศูนย์เก้านะครับอ่าไว้เป็นแนวทางไว้นะครับ สัญญาณไม่ค่อยดี ถ้าสัญญาณไม่ค่อยดีนะครับ ขอให้ไปติดตามทางช่อง YouTube นะครับ บุญธรรมนำโชคนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะลงทางช่อง YouTube ให้นะครับ
บอกแล้วค่ะแม่น ทายหลายๆหมองซะก่อน
อันนี้ก็เป็นตัวเลขแนวทางของผู้ป่วยติดเตียงนะครับเด็กแก้วนะครับเนาะคนใจได้ตัวเลข 11 กับ 9009 มีแค่นี้เด้อครับเด้อเอาไว้เป็นแนวทางไว้นะครับ เพื่อเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลนะครับ ในงวดวันที่1ธันวาคม 2566 นะครับผู้ใดเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้โชคๆมันหมานๆเด้อครับเด้อให้ทางช่อง YouTube ดูด้วยนะครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ119009 ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ ในวันที่1ธันวาคม 2566 นะครับ ขอให้โชคๆมันหมานๆเด้อครับ เด้อสวัสดีครับ